สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูผักไชยาต้นผักไชยาหรือต้นผงชูรสครับ ต้นนี้ผมปลูกใส่ในกระถางต้นโตแล้วครับ ต้นผักไชยาสามารถที่จะรับประทานเป็นอาหารได้ครับ ต้มจิ้มน้ำพริก ในประเทศไทยของเรานี่ครับปลูกกันเรียกกันได้หลายชื่อครับ ชื่อคะน้าเม็กซิโก ผักโขมต้น ผักชายา ผักชายามะละกอกินใบต้นผงชูรสนะถ้าภาคอีสานก็จะเรียกว่ากกแซบครับ ผัดกินได้ต้มกินได้จิ้มน้ำพริกอร่อย ผมเอามาต้มกินแล้วครับ เขาบอกว่ามีคุณค่าทางอาหารมากครับต้นนี้ ต้นผักไชยา เขาบอกว่ามีทั้งคาร์โบไฮเดรตเนี่ยผมหักออกมาครับ หักดูที่ว่ามันมียางครับ ยางตรงนี้ต้องระมัดระวังครับ เป็นอันตราย กินดิบไม่ได้นะครับ ต้องต้มให้สุกซะก่อน เขาจะมีรสหวาน ถ้ากินดิบครับ เขาจะมีสารตัวหนึ่งที่จะปล่อยสารพิษไซยาไนด์ออกมาทำให้เกิดอันตรายถ้าเกิดเรากินโดยไม่ทำให้เขาสุกเสียก่อนนะครับ มีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับ ใช้ช่วยต้านพยาธินะครับ ต้านอาการอักเสบ ป้องกันหลอดเลือดและหัวใจ ปลูกง่ายครับ เพียงแต่ตัดต้นต้นมาปักชำก็ได้แล้วครับ ลองหามาปลูกกันครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ